ผู้กองมเหศักดิ์หยิบเอาทรายมาบริกรรมคาถาแล้วหว่านออกไป เมื่อทรายร่วงลงน้ำอย่างไร้ความหมายหากแต่ตัวคนสะอึกร่างเซถอยหลังเล็กน้อยเหมือนเห็นมัจจุราชอยู่ตรงหน้า ในม่านหมอกคลุมเครือบดบังหินผาของเขานาคราชมีบางสิ่งซ่อนตัวอยู่ในนั้น ผู้มีอำนาจจิตกล้าแข็งย่อมสัมผัสได้ถึงอันตรายหากคิดจะบุกรุก หมวดคงเดชไม่เข้าใจการกระทำ ว่าจะเอ่ยปากถาม ติดพรานเทียบห้ามไว้ แกเอานิ้วชี้แตะปากเป็นการห้ามถาม ผู้กองส่ายหน้าอย่างผิดหวัง เมื่อได้ลองแล้วถึงรู้ว่าติดกำแพงหลายชั้น ไม่ต้องห้ามหรอกพรานเทียบ เราลงเรือลำเดียวกันแล้ว อะไรอะไรในโลกของศาสตร์ลี้ลับ ผู้หมวดก็เห็นมาแล้ว ถ้าจะถามแล้วก็ คำตอบคือเมื่อกี้ผมใช้กสิณไฟเสกทราย บนบังตาแค่นี้ไม่เท่าไหร่ แต่ข้างหน้าเราเป็นพิภพนาคหากเจ้าที่เขาไม่ยอมเปิดทางให้ ใครอย่าหวังจะเข้าไปได้ น้ำเสียงดังห้าวของผู้กอง ก่อนจะลดระดับลงมาแผ่วต่ำ เหนื่อยกายไม่เท่าไหร่เหนื่อยใจมากกว่า หมวดคงเดชครางในลำคอเบาๆนึกในใจอะไรมันจะขนาดนั้น สายตาก็เพ่งมองหินผาในอีกฝั่ง มันมีหมอกลงในช่วงหัวค่ำทอดผ่าน ไฟฉายส่องไปไม่ถึง มองดูคลุมเครือ ถ้าพรานเทียบมั่นใจมีปากถ้ำอยู่ตรงนั้น มันก็ต้องมี ผู้กองไม่เห็นต้องทำเป็นแก่วิชา พรานเก่งกับพรานวันถูกเรียกให้เข้ามารับคำสั่ง ทั้งสองฟังไม่กี่คำก็เข้าใจ หิ้วเอาลังไม้ที่ข้างในมีปืนติดมือไปด้วย หายเข้าไปในป่า รวดเร็วราวกับภูตผี ผู้หมวดไม่ทันฟัง ผู้กองสั่งงานอะไรกับพวกนั้น ถ้าอย่างนั้น เราจะพบกับนายอำเภอสรพงษ์ได้อย่างไรครับผู้กอง จะทำอย่างไรต่อไป ในเมื่อผู้พันยืนยัน นายอำเภอกับคณะอยู่ในถ้ำนาคราช ก็ต้องรอพรุ่งนี้ไงหมวด สว่างแล้วค่อยเข้าไป พวกเขาอาจอยู่ในส่วนลึกของถ้ำ เลยไม่รู้ว่าพวกเรามา ผู้กองตอบคำถามแล้วกระตุกยิ้ม ผู้หมวดเอามือกุมขมับ คิดในใจตกลงใครงงกันแน่ เออนั่นสินะ ทำไมผมต้องมาสับสนอะไรพวกนี้ด้วย ว่าแต่พรานเก่งกับพรานวันออกไปทำอะไรในป่า ผู้กองสั่งงานอะไรไปครับ ผมสั่งให้สองคนนั่นไปทำจันห้าว คือปืนที่เราได้มานั่นแหละ พวกนี้เก่งเรื่องดัดแปลงอยู่แล้ว หมวดคงเดชร้องโอ้โห ทำถึงขนาดนั้นเลยหรือ มันอันตรายกับทั้งคนและสัตว์เลยนะครับผู้กอง ได้ยินประโยคนี้ทำเอาคนฟังถอนใจไปทีหนึ่ง ตอนเดินลัดป่าทุกคนต้องระวังจันห้าว ถึงกับสาปแช่งคนทำ แต่ตอนนี้กลับลงมือทำเสียเอง ผมรู้ครับ แต่มันจำเป็น ทำไว้เป็นแนวป้องกันเฉพาะคืนนี้ ผมไม่รู้จะมีพวกสหายอยู่ในป่ากี่มากน้อย จะขึ้นไปอยู่บนห้างเราจะกลายเป็นเป้านิ่ง สู้ลงมาตั้งรับบนดินดีกว่า ผลัดเปลี่ยนกันอยู่ยามจนถึงเช้า แล้วค่อยเข้าไปในถ้ำ หรือหมวดคิดอ่านแผนการอย่างไรก็เสนอมาได้ ผู้หมวดจ้องเขม็งไปยังสิ่งหนึ่ง ในม่านหมอกอันมีฉากหลังคือหินผา มีเพียงลำน้ำกั้นกลาง ถึงไม่ได้ฉายไฟออกไป ยังมองเห็นได้ชัดเจน ดวงไฟสีแดง ขนาดเท่าไฟหน้ารถยนต์สองจุด มีสันฐานเรียวยาว คล้ายดวงตาของสัตว์เลื้อยคลาน ต่อให้คนมีจิตใจกล้าแข็ง ยังต้องลังเลกับอันตรายต่อหน้า ใจจริงผมอยากลุยน้ำข้ามไปดูตอนนี้เลย มันจะมีถ้ำอยู่จริง ไม่เห็นต้องรอถึงเช้า แต่มันคงไม่โสภาเท่าไหร่ ผมไม่แน่ใจ มันตัวอะไรนอนขวางอยู่ตรงนั้น ผู้กองเห็นเหมือนผมไหม ผมว่ามองดีๆ เหมือนงูนะ แต่งูอะไรจะใหญ่ปานนั้น มันจะเป็นอันตรายกับทางเราหรือเปล่า เป็นคำพูดที่ฟังดูตลก ผู้กองเม้มริมฝีปากเป็นเส้นตรง ในเมื่อมองเห็นมาก่อนแล้ว จึงรักษาท่าทีสุขุมไว้ได้ ก็นั่นแหละ เขาละเจ้าที่ อย่ากลัวไปเลย ถ้าเขาจะข้ามมา เราหนีไม่ทันแน่ แต่ที่ผมเห็นคือนอนขวางเท่านั้น เราข้ามไปไม่ได้ในคืนนี้ ผมยิ่งมั่นใจ ด้านหลังคือปากถ้ำ นายอำเภอสรพงษ์จะต้องอยู่ในนั้นอย่างแน่นอน พรานเทียบยืนมองตะลึง เนื้อตัวสั่นเทา เพิ่งเห็นสิ่งนั้นตอนลืมตาขึ้นมา เพียงอึดใจเดียว หมอกได้ปิดบังจนมองไม่เห็น ที่เห็นนั่นต้องเป็นเจ้าถ้ำแน่ครับ ผมเคยได้ยินพรานกำพูดให้ฟัง ช่วงฤดูน้ำหลาก ท่านจะออกมานอนขดตรงทางเข้าถ้ำ ไม่คิดว่าวันนี้จะมาเจอกับตา ท่านไม่อยากให้เราตกใจ เลยปิดบังร่างเสียก่อน ทั้งสามคนยืนพูดคุยกัน พลางแหงนคอมองเขาหินล้วนสูงตระหง่าน ฝั่งของตนคือป่าทึบบนที่ดอนสูง ทำให้ลำห้วยดูลึกล้ำ ไหลคดเคี้ยวไปตามภูมิประเทศ จนไปสุดสายตาโดยมีม่านเมฆแดงดังเพลิงเป็นฉากหลัง ตะวันโรยแสงสีสุกปลั่ง กำลังแตะสันดอย เพียงไม่นานจึงลาลับขอบฟ้า ในเวลาเดียวกัน พวกคนในถ้ำกำลังจับจ้องไปยังคนด้านนอกเช่นกัน มีเพียงนายอำเภอสรพงษ์คนเดียว ที่รู้ว่าคือคณะของผู้กองมเหศักดิ์ ได้หันไปสั่งความกับปลัดโยธิน กำชับไว้อย่าได้ให้ใครออกไปด้านนอกเด็ดขาด ต้องรอให้ถึงพรุ่งนี้เช้าก่อน ทุกคนจึงจะพ้นเคราะห์ ส่วนตนเองจะเข้าไปทำสมาธิ แผ่เมตตาอยู่ด้านใน ห้ามใครเข้าไปรบกวน ไม่เกินสองทุ่มจะออกมา คืนนี้พระจันทร์เพ็ญเสวยฤกษ์ จะมีงานฉลองของชาวเมืองลับแล ต่อหน้าหินพญานาค ขอให้ทุกคนอย่าตกใจไป ผาดเอามือกุมหน้าท้อง มือนี้อดกันทั่วหน้า นึกขำสภาพแร้นแค้น จะฉลองอะไรได้เล่า ปลัดโยธินอาศัยดื่มน้ำยาสมุนไพรแก้หิวไปพลาง ภายหลังโหมฝึกวิชาอย่างต่อเนื่อง จนร่างกายแต่ละคนทรุดโทรม เสื้อผ้าขาดกระรุ่งกระริ่ง รำพึงเห็นเบ้าตาของปลัดเขียวช้ำข้างหนึ่ง อุบัติเหตุจากการฝึก ไหนจะเส้นผมบนหัวชี้ฟูเหมือนตาบ้อง หมดคราบผู้ดีที่เคยเห็นวันแรก ส่วนน้าก้อนไหขา สารรูปไม่แพ้กัน คือเหมือนผีดิบเฝ้าถ้ำ ผาดเห็นอาการของน้องสาวแล้วนึกตะหงิดตะหงิด ตั้งแต่ได้ยินเสียงปืนแล้ว โชคดีที่กลับมาได้อย่างปลอดภัย ขำอะไรรำพึง แอบหนีออกไปข้างนอกไม่บอกกล่าว ยังดีนะไม่เจอศัตรูเข้า ตอนนี้ใครอีกก็ไม่รู้มาอยู่ข้างนอกถ้ำ รำพึงสีหน้าเจือนเมื่อถูกตำหนิ แต่ยังเชิดหน้าแก้ตัวไปได้น้ำขุ่นว่า ฉันก็ออกไปหาเสบียงให้ทุกคนไง ไปเจอคนในป่า ท่าทางน่ากลัว เลยย้อนกลับมาก่อนจะได้อะไร คาดคั้นไปก็เท่านั้น ยิ่งหัวดื้ออยู่ด้วย ผาดเอียงหน้าไปปรึกษาอีกคนบ้าง เราออกไปชะกับพวกข้างนอกหน่อยไหมปลัด ออกไปลองวิชากับพวกมันดู โดยเฉพาะเจ้าคนหน้าเหี้ยมนั่น ท่าทางจะร้ายไม่เบา ปลัดเกือบสำลักน้ำยา อย่าเลย นายอำเภอก็เพิ่งสั่งไว้ ให้อยู่แต่ในถ้ำ พรุ่งนี้ก็ได้ออกไปกันแล้ว อสาก้อนซดน้ำยาดังโฮก เสียงบาดใจ เท่านี้แกก็อยู่ได้แล้ว ไอ้ผาดแกอย่าเพิ่งร้อนวิชาไป เหนือฟ้ายังมีฟ้านะโว้ย เกิดข้างนอกเขาแข็งกว่าแกจะยุ่ง พูดอย่างนี้พี่ก้อนแปลงเป็นเสือ ฉันจะใช้วิชาลิงลมสู้กับพี่สักยกเป็นไง ผาดบีบกระดูกนิ้วดังลั่น ไหขาบปลัดโยธินยันตัวลุกขึ้นมาเสียยิ้ม ล้วนแต่ร้อนวิชาต้องการประลองด้วย ก็เอาสิเข้ามาทั้งหมดพร้อมกันเลยไม่ออมมือให้แล้วนะโว้ย รำพึงเอามือเท้าคางอย่างเหนื่อยหน่ายใจพวกนี้โหมฝึกวิชาข้ามวันข้ามคืนเจ็บตัวกันบ่อยไม่รู้จักเข็ด เธอต้องอยู่คอยพยาบาล อีกคนคือสรพงษ์ทำตัวพิลึกพิลั่นขึ้นทุกวัน ด้านนอกถ้ำป่าทึบถูกกลืนกินด้วยความมืดจนเป็นเนื้อเดียวกัน ไม่นานพระจันทร์เดือนเพ็ญ อาบยอดไม้สุกสกาว ชุ่มเย็นงามตาแฝงไปด้วยความลึกลับคล้ายภาพวาดของศิลปินแนวแอบสแตรก ด้วยทำเลที่พักอยู่ในที่โล่ง ลมเย็นพัดมาทำเอาสั่นสะท้าน แทบไม่กล้าอยู่ห่างกองไฟ หมวดคงเดชยืนกระสับกระส่ายเขย่าตัวไปด้วย แล้วต้องถอนใจดังแรงหลายที เงยหน้ามองฟ้ามองดาว ด้วยอาการครุ่นคิด บางครั้งคล้ายตกอยู่ในห้วงภวังค์ ส่วนพรานเก่งไปขุดได้ตัวตุ่นเอามาย่างไฟ น้ำมันตกชากำลังส่งกลิ่นหอมหวาน ผู้กองมเหศักดิ์ใช้ไม้เขี่ยหัวเผือกหมกในขี้เถ้าร้อนๆทำให้กินต่างข้าว คอยสังเกตผู้หมวดไปด้วยท่าทางแบบนี้เหมือนกำลังคิดถึงคนรัก จึงกระแอมให้เสียงมาก่อน เหงาหรือผู้หมวด คิดถึงใครอยู่หรือเปล่า คนถูกแซวยิ้มเขิน หาทางพูดเฉยๆมาไม่นะครับ ผมแค่รู้สึกสับสน เกี่ยวกับพวกคอมมิวนิสต์ ทำไมมีคนตั้งมากมายไปเข้าร่วม จะว่ามีแค่ชาวไร่ชาวนาถูกกล่อมได้ง่ายก็ไม่ใช่ มันยังมีชนชั้นปัญญาชนเข้าร่วมด้วย อย่างพวกหมอครูนักศึกษา คำถามนี้ของผู้หมวดไม่ได้รับคำตอบในทันทีผู้กองเรียกให้มาล้อมวงพูดคุยใครอยากกินอะไรก็ทำกินกันไป ป่ารอบตัววังเวงจับใจ สมทุมร่มไม้ใบบังล้วนหน้าหวาดระแวง ห้วงอารมณ์เช่นนี้ไม่มีอะไรดีไปกว่านั่งเสวนารอบกองไฟ ใบหน้าที่เคยเฉยชาไม่ต่างจากศพในโลงเย็น พอได้สมุนไพรลดอาการอยากเหล้าจากเจ้าแม่ไซ ทำให้สุขภาพกายสุขภาพใจดีขึ้น แย้มยิ้มได้อย่างเป็นกันเอง ถ้อยคำที่เปล่งออกมาเสนาะหู ความอยุติธรรม มันมีอยู่มากในบ้านเมืองของเรา ทุกหัวระแหงคนที่ถูกกดขี่ข่มเหง มีได้ทุกชนชั้น ไม่แปลกถ้าวันหนึ่งคนเหล่านั้นไม่ว่าจะเป็นชาวไร่ชาวนาหรือปัญญาชน จะแสวงหาทางเลือกใหม่ให้ตนเอง ในเมื่อลัทธิคอมมิวนิสต์หยิบยื่นระบบการปกครองใหม่ ซึ่งทุกคนมีความเสมอภาค หรือที่เรียกกันได้เต็มปากว่าสหาย ผู้กองพูดไปพลันสะดุด เมื่อเห็นสายตาเหม่อลอยของผู้หมวด คนนึกถึงสาวคนรักอยู่ที่ท่า หันไปทางพวกพรานเทียบแทบไม่กระดิกหู ได้บ้องกัญชามาสูบแล้วไม่สนใจอะไรทั้งสิ้น พูดไปเหมือนสีซอให้กระบือ จะส่วนเสด้วยก็หาไม่ ได้แต่ส่ายหัวดิก พวกนี้ปล่อยให้พูดคนเดียวอยู่ได้ พระจันทร์เพ็ญเสวยฤกษ์กระจ่างฟ้า มองเห็นหาดทรายริมลำธารได้ยาวไกล ผู้กองมเหศักดิ์เพ่งตามองไปยังร่างของชายชราหนวดเคราขาว กำลังเดินมุ่งหน้ามาทางนี้ จนมาหยุดยืนต่อหน้าทุกคน ขอข้านั่งด้วยคนสิพ่อหนุ่ม ได้ครับพ่อท่าน เชิญเชิญนั่งครับ ชายชรามีร่างกายสูงใหญ่ มีความสง่าผ่าเผย พรานเทียบต้องรีบวางบ้องกุลีกุจอหาผ้ามาปูให้นั่ง ผู้หมวดเพ่งพินิจแขกปริศนาไม่ได้รับเชิญอย่างสุดฉงน ดูผิวเผินเหมือนคนแก่โครงร่างเหมือนชายฉกรรจ์ ข้าเห็นพวกเจ้าตั้งแต่หัวค่ำ
ข้าเห็นพวกเจ้าตั้งแต่หัวค่ำ
ว่าจะหาโอกาสมาทัก
ว่าจะหาโอกาสมาทัก
แต่เมื่อครู่
แต่เมื่อครู่
ข้าพบกับดักผูกไว้มากมาย
ข้าพบกับดักผูกไว้มากมาย
มันเป็นอันตรายกับทั้งคนและสัตว์
มันเป็นอันตรายกับทั้งคนและสัตว์
หากไปกระทบกลไกมันเข้า
หากไปกระทบกลไกมันเข้า
เจ้าเป็นผู้นำ
เจ้าเป็นผู้นำ
จะอธิบายว่าอย่างไร
จะอธิบายว่า
ผู้กองรู้สึกผิวหน้าชา แม้น้ำคำของอีกฝ่ายนิ่มนวล ความหมายมันคือตำหนิ ผมขอโทษพ่อท่านด้วยครับ พรุ่งนี้เช้าพวกผมจะรีบเอาออก ทำการใดไว้
ทำการใดไว้
ต้องรับผิดชอบด้วย
ต้องรับผิดชอบด้วย
ธุระของข้ามาบอกมีเพียงเท่านี้
ธุระของข้ามาบอกมีเพียงเท่านี้
พวกเจ้าก็จงพักผ่อนให้เพียงพอ
พวกเจ้า ก็จงพักผ่อนให้เพียงพอ
ในราตรีนี้
ในราตรีนี้
จะไม่มีเหตุร้ายใด
จะไม่มีเหตุร้ายใด
มาแผ่วพาน
มาแผ้วพาน
ข้ารับรองได้
ข้ารับรอง
พอสั่งความจบชายปริศนาได้ลุกขึ้น พาร่างองอาจเดินกลับไปทางเดิม ทิ้งความสงนชงายให้ผู้หมวด ด้วยมีประสบการณ์น้อยที่สุด จะหันไปทางผู้กองกับพรานเทียบ ไม่ได้คิดจะเฉลยให้ฟัง ในเมื่อไม่บอกก็ไม่ง้อถาม ครู่ต่อมาจึงแยกย้ายกันพักผ่อน มีเพียงพลาสติกขึงกันน้ำค้าง กับผ้าใบปูรองนอนเป็นอันอยู่ได้ ผู้หมวดก่อนหลับตา ได้นึกถึงใบหน้าของแม่สาวคอมมิวนิสต์คนนั้น เกิดคำถามในใจ เพราะเหตุใดเธอจึงเป็นปรปักษ์กับเจ้าหน้าที่บ้านเมือง คิดวกไปวนมาจนผล็อยหลับไปด้วยความอ่อนเพลีย อากาศภายในถ้ำที่เคยเยือกเย็นกลับเร่าร้อนจากการประลองฤทธิ์ตั้งแต่หัวค่ำ ผาดยืนประจันหน้ากับเสือโคร่ง พอจะถูกกรงเล็บ เอนตัวตีลังกากลับหลังเร็วเหมือนจักผัน พอจนมุมร่างนั้นก็ล่องหนหายตัวไปได้ ไหพยักหน้าเรียกให้ขาบช่วยกันจับร่างของปลัดโยธินเหวี่ยงเข้าใส่ร่างเสือโคร่ง ร่างของปลัดถูกห่อหุ้มไว้ด้วยลมหมุนวนพอเสือจะตะปบสามารถพลิกตัวหลบกรงเล็บได้หวุดหวิด ร่างพุ่งเข้าชนผนังถ้ำ ใช้สองขายันเป็นแรงส่ง ถีบด้วยสองขาจนร่างเสือใหญ่ล้มกลิ้ง สู้กันมาสองชั่วโมง ในที่สุดอสก้อนในร่างเสือใหญ่ได้หมดสิ้นเรี่ยวแรงร่างค่อยทรุดลงนอนหมอบลิ้นห้อย ไหกับขาบขึ้นไปขี่หลังเสือ ร้องชัยโยโหหิวเมื่อล้มเสือได้แล้ว ปลัดโยธินกับผาดประสานฝ่ามือกันกับชัยชนะ รู้ว่าฝึกวิชาลิงลมกับอาคมกำลังกายสำเร็จแล้ว แต่ว่าเสือสมิงกินคน มันมีอิทธิฤทธิ์มากเลยนะ พี่ก้อนเป็นเสืออาคม อิทธิฤทธิ์มีไม่ถึงครึ่งของเสือสมิง ผาดเป่าปากแรงกว่าจะฟันฝ่ามาถึงขั้นนี้ได้ ต้องใช้กำลังกายกับกำลังใจไปมากโห ได้เท่านี้ก็พอปลัด ผมฝึกหนักมาสองวันสองคืน อาคมก้าวหน้าขึ้นมา หากเรารอดจากเงื้อมือไอเดียไปได้ วันหน้าจะต้องฝึกฝนต่อเนื่อง มีเสียงหัวเราะดังกังวานมาจากส่วนลึกของถ้ำ ทุกคนหันไปมองเป็นตาเดียว หวั่นจะมีอะไรร้ายๆออกมา รำพึงต้องถอนหายใจดังเฮือกฤาษีกำมะลอของเธอนั่นเองพอฟื้นจากตายชอบทำตัวพิลึกพิลั่นแถมยังมีเวทมนต์ด้วย สำเร็จวิชากันแล้วสินะ ขอให้จำไว้ เสือสมิงกินคนจะมีอิทธิฤทธิ์มากกว่าเสืออาคม สู้จริงมันไม่ง่าย อสก้อนเข้าไปก้มกราบ ฤาษีเพียงกวักมือให้ลูกศิษย์นอนลงจะเพิ่มพลังให้ คนมีศรัทธาแรงกล้าอยู่แล้ว ลงไปนอนราบให้เหยียบหลัง สารพงษ์หัวเราะในลำคอ วางมาดเป็นฤาษีผู้ทรงวิทยาคม ขึ้นไปเหยียบหลัง ทันใดนั้นอสาวก้อนรับรู้ได้ถึงกระแสเสียงของฤาษีม้วนถ่ายทอดผ่านเข้ามาให้เจ้าตัวรู้เพียงคนเดียว พลังจิตของลูกศิษย์ข้า
พลังจิตของลูกศิษย์ข้า
ถึงขั้นผู้ทรงญาณ
ถึงขั้นผู้ทรงญาณ
มีอารมณ์เป็นจิตสมาธิอยู่ตลอดเวลา
มีอารมณ์เป็นจิตสมาธิ อยู่ตลอดเวลา
เมื่ออยู่ในร่างเสือ
เมื่ออยู่ในร่างเสือ
จิตจะไม่ตกต่ำไปในทางที่ชั่ว
จิตจะไม่ตกต่ำไปในทางที่ชั่ว
ต่อจากนี้ไม่ต้องใช้ของสกปรก
ต่อจากนี้ไม่ต้องใช้ของสกปรก
อย่างน้ำมันเสือทาตัวอีกแล้ว
อย่างน้ำมันเสือทาตัวอีกแล้ว
ให้ใช้คาถาที่อาจารย์จะถ่ายทอดให้เป็นอันสำเร็จวิชาถอดหัวใจเสือ
ให้ใช้คาถาที่อาจารย์จะถ่ายทอดให้ เป็นอันสำเร็จวิชาถอดหัวใจเสือ
อสก้อนรู้สึกถึงพลังจิตถูกถ่ายทอดเข้ามาจนเต็มเปี่ยม กำลังวังชาได้กลับมาเพิ่มพูน กำลังจิตยิ่งกล้าแข็ง พอลุกขึ้นมามีแววตาคมกล้าผิดไปเป็นคนละคน นี่สารพงษ์ชักจะเอาใหญ่แล้วนะ ยังเพี้ยนไม่เลิก ทุกคนช่วยกันห้ามบ้างสิ อย่าไปทำเหมือนนาก้อน ประจบนายจนเกินงาม เงียบเลยนะรำพึง เราไม่รู้อะไรอย่าพูด ผาดห้ามน้องสาว แล้วหันไปพยักหน้าให้ประหลัดโยธิน รีบไปนอนราบให้ฤาษีเหยียบหลัง ไหขาบลงไปนอนด้วย รำพึงสีหน้าบูดบึ้งเอามาก เขากลับออกมาทีไร มีเรื่องให้แปลกใจทุกที เอาเข้าไป ส่งเสริมกันให้พอ เป็นสาวกของฤาษีให้หมดเลยนะ ภายในส่วนลึกของถ้ำ มีเสียงพูดคุยกันดังพึมพำ คล้ายคนหมู่ใหญ่กำลังจะออกมา ผาดทำสีหน้าฉงน หันมามองหน้าอสาวก้อน เหมือนจะขอคำตอบ ต่างก็ไม่รู้เช่นกัน จะถามสารพงษ์ก็เพียงยกมือบอกให้เงียบ ไหปรึกษากับเพื่อนด้วยสีหน้ายุ่งเหยิง หรือว่าผีดิบเฝ้าถ้ำจะออกมา แต่ตอนนี้ไม่กลัวแล้ว ในเมื่อสำเร็จวิชาพร้อมสู้ทุกเมื่อ ไม่กี่อึดใจความลับดำมืดได้ถูกไขกระจ่างมาพร้อมกับแสงใต้ ทุกสายตาได้ประจักษ์พร้อมกัน คนแก่หนวดเครายาวเดินนำหน้า ตามมาด้วยคนหนุ่มสาวเด็กเล็ก ผู้ชายแบกเสลี่ยงของเซ่นไหว้ หญิงสาวหาบกระบุงมาด้วย ช่างเหมือนในคืนแรกในงานเลี้ยงผีดิบ ผิดกันที่การแต่งตัวจะอลังการกว่า คล้ายคนโบราณ ชายแก่หนวดเคราเฟิ้มหยุดชะงัก มือกุมดาบทำท่าขึงขัง เมื่อปลัดโยธิน อสก้อน ไหขาบ ออกมายืนขวางขบวน โดยไม่มีความหวาดหวั่นอีกฝ่ายจะมีมากกว่า พวกผู้หญิงกรีดร้องด้วยความตกใจ ชายฉกรรจ์รีบวางเสลี่ยง ถือหอกดาบเข้ามาเผชิญหน้า ต่างต้องสถานกับอานุภาพของอสก้อน ดวงตาคู่นั้นดุร้ายเหมือนเสือ แค่จ้องมองยังทำเอาขาสั่น พวกเจ้าเป็นผีป่า หรือบริวารเจ้าถ้ำ เหตุใดมาขวางขบวนบุญพวกข้า อสก้อนเดินล้ำหน้าออกมา ชายแก่ไม่รีรอ ชักดาบฟันทันที ถูกอกดังกึก คมดาบไม่กินเนื้อ รู้ว่าเจอจอมขมังเวทเข้าให้แล้ว ชายฉกรรจ์สองคนเข้ารุมแทงฟัน ผาดกับปลัดโยธิน ยืนมองอย่างเดียวไม่คิดช่วย รู้ว่าอาวุธทำอันตรายอสก้อนไม่ได้แล้ว ไหกระซิบกับเพื่อน สีหน้าเครียด พวกมันมองว่าเราเป็นผีป่า สารรูปเราแย่ขนาดนั้นเจียวหรือ ฤาษีหนุ่มแสดงตัวออกมาห้าม ไม่ให้ลูกศิษย์อวดศักดา อสก้อนรีบก้มหัว หลีกทางให้ ชาวบ้านต่างส่งเสียงฮือฮา ต้องขออภัยพวกท่านผู้แสวงบุญ อาตมาขออภัยแทนลูกศิษย์ ขอพวกท่านจงทำพิธี เราจะไม่ขัดขวาง ท่านฤาษี ขอท่านได้โปรด รับการกราบไหว้จากพวกเราชาวดงไม้หอมด้วย ข้าชื่อเลื่อน เป็นนายบ้านดงไม้หอม ภายหลังจากการพูดคุยเป็นที่เข้าใจดีแล้ว นายบ้านออกไปยืนเด่นต่อหน้านาคหิน ร้องประกาศให้ชาวบ้านทุกคน ค่ำคืนนี้เราจะทำพิธีบูชาท่านท้าวไกรคุปนาค เนื่องจากมีท่านฤาษีกับลูกศิษย์อยู่ด้วย จะเลี้ยงรับรองไปพร้อมกัน พวกผู้ชายจัดแจงเอาของเซ่นมาวาง พวกผู้หญิงเอาดอกไม้ของหอมมาประดับ ปลัดโยธินอสก้อนหลบมุมไปยืนมองด้วยความสนเท่ ไม่แน่ใจพวกนี้คือผีดิบเฝ้าถ้ำหรือคนจริงๆกันแน่ พวกนั้นกราบไหว้พญานาค ตามด้วยกราบฤาษีรูปงาม เด็กหนุ่มอย่างไห้กับขาบเข้ามาคลุกวงร่วมด้วย เสียงพูดจาดังไม่ได้ศัพท์ มันชุลมุนไปหมด ไม่รู้ใครเป็นใครแล้ว กลิ่นของอาหารเซ่นไหว้ทั้งคาวหวาน ทำให้ปลัดเอามือลูบท้อง คิดในใจมันต้องเป็นมายาหลอนแน่ ท่านฤาษีหนุ่ม เรามีเครื่องเซ่นให้บริวารผีป่าของท่านด้วย เราจะปักธูปให้ เฒ่านายบ้านเข้ามาเชื้อเชิญ ปลัดโยธินชักเหลืออด คนยิ่งโมโหหิวอยู่ด้วย น้อยน้อยหน่อย พวกเราเป็นคนนะโว้ย พวกเจ้าทำไมไม่บอกแต่แรก สารรูปยังกับผีป่า พวกคนหนุ่มบริวารนายบ้าน เข้ามาชี้หน้าต่อว่า ต่างฮึดฮัดใส่กัน พอมีคนมาห้ามจึงแยกย้าย เมื่อผลัดเปลี่ยนเสื้อผ้าชุดใหม่ มีผมเผ้าเรียบร้อย ปลัดโยธินกลับมาสง่าผ่าเผย นำคณะเข้ามานั่งล้อมวงให้พวกผู้หญิงยกสำรับมาให้ รำพึงแม้จะหิวปานใด รีบคว้าข้อมือน้องๆ แล้วสันหน้าไม่ให้หยิบจับของตรงหน้า ด้วยเกรงผีสางจะหลอกตา พอทุกคนหันไปมองบุคคลผู้เดียว ที่สามารถชี้ขาดได้ ฤาษีนั่งบนแท่นเต็มสง่า พยักหน้าให้เนิบช้า ทุกสิ่งสามารถบริโภคได้ ไม่มีอะไรต้องกังวล หญิงสาวแต่งกายสวยงาม เริ่มร่ายรำเพื่อบูชาเจ้าถ้ำ พวกผู้ชายบรรเลงดนตรี ทำให้บรรยากาศภายในถ้ำคึกคักยิ่งนัก เฒ่าเลื่อนนายบ้าน บรรจงรินเหล้าให้กับอสก้อน ด้วยครั่นครามในอาคมขลัง มองสีหน้าสีตาแต่ละคนดูขึงขังน่ากลัว อสก้อนฉีกยิ้ม ยกชามกระเบื้องขึ้นซด แล้วรินเหล้าคืนให้บ้าง ในเมื่อต่างเข้าใจผิดกัน จึงต้องรีบสมานไมตรี ว่าแต่พวกเจ้าเป็นคนมาจากชาวเมืองไหน ดูแต่งเนื้อแต่งตัวไม่เหมือนชาวข้า พวกเราเป็นเจ้าหน้าที่ฝ่ายปกครอง กำลังตามปราบโจรก๊กหนึ่ง คำพูดของคนแปลกหน้า ทำความฉงนให้เฒ่านายบ้าน จนต้องหันไปมองคนของตน คำนี้ไม่เคยได้ยินมาก่อน เจ้าหน้าที่บ้านเมือง เจ้าพูดอะไรหรือ ก็คนกินเบี้ยหวัดจากหลวง พวกเราเป็นมือปราบ คำสรุปนั้นทำเอาคนฟังพยักหน้าเนิบช้าอย่างพยายามเข้าใจ ท่านขุนนี่เอง ไม่น่าถึงเก่งกล้าสามารถนัก พอถึงคราวเฒ่านายบ้านได้แนะนำถิ่นฐานของพวกตน เป็นชาวบ้านดงไม้หอม เป็นชุมชนใหญ่ขึ้นกับโคราช ก่อนหน้าได้เกิดกบฏจากหัวเมือง พวกตนได้บนบานให้ท้าวไกรคุปนาคคุ้มครองบ้านเมือง เมื่อปราบกบฏได้จึงมาแก้บน ปลัดโยธินนิ่งฟังด้วยรู้วิชาประวัติศาสตร์ พวกชาวบ้านมาจากหัวเมืองประเทศราชของอาณาจักรสยาม สมัยกรุงรัตนโกสินทร์ พอคำนวณเวลาดูแล้ว เวลามันต่างกันกว่า หนึ่งร้อยเก้าสิบ ปี